5 วิธีพูดตรงแบบไม่โดนหาว่าหยาบคายนะครับ ข้อแรกก็คือเริ่มด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ ไม่กระโชกโฮกฮากไม่ขึ้นเสียงนะครับ โทนเสียงสำคัญนะครับ เวลาพูด ข้อ 2 ให้ใช้คำว่าเรารู้สึกว่าหรือในมุมมองของเรานะ ถ้าพูดแบบนี้จะฟังดูเหมือนการแชร์ ไม่ใช่การ ฟันธงใส่หน้านะครับ พูดในมุมมองของตัวเอง ข้อ 3 ให้หลีกเลี่ยงคำแข็งๆ หรือคำประชด ตัดออกครับ พวกคำว่าก็พูดไปแล้วไง หรือพูดไปเธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเนี่ยตัดคำเหล่านี้ออกนะครับ ข้อ 4 ครับ ให้พูดเนื้อหาไม่ต้องใส่อารมณ์เข้าไปครับพูดเหมือนหมอเลยครับ พูดเนื้อหาเข้าไปนะครับ ถ้าเราอยากให้เขาเข้าใจประเด็น ก็ไม่จำเป็นต้องใส่อารมณ์เข้าไปในคำพูด พูดเฉพาะแฟกต์เท่านั้น ข้อสุดท้ายครับ พูดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้เขาพูดกลับบ้าง ถามเขาว่าเฮ้ยที่พูดไปเธอโอเคไหม เปิดโอกาสให้เขาถามกลับ